รายการ PANNA ELIMINATE EP นี้นะครับเราจะนำนักฟุตซอลและนักฟุตบอลมาดวล1-1กัน เพื่อดูว่าการเล่นของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับเพราะว่ากีฬาฟุตบอลและฟุตซอลเนี่ยถึงมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจังหวะในการเล่นก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะครับโอเค ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง Let's go.
โอเคครับ อยู่กับ TanJoma เช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับ ผมได้นำนักฟุตซอลนะครับ มาปะทะกับนักฟุตบอลแบบ 1 ต่อ 1 นะฮะมาดูกันว่าใครเนี่ยจะมีสเต็ปการดวล 1-1 ที่ดีกว่ากันนะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้มานานแล้วนะครับ โอเค นักกีฬาเราเนี่ยจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในสนามกันเลย เราจะใช้เป็นสนามฟุตบอลนะครับ สนามหญ้าสวยซะด้วยไป ดูกัน Let's go.
Let's go.
ไหนแนะนำตัวไปดิ เอา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุวัฒน์บุตรศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อโจ๊กเกอร์ครับ เคยเป็นนักฟุตซอลทีมมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
อ๋อแน่นอนเอา
สวัสดีครับ ผมภัทรพงษ์ ลือหาร เคยเป็นนักกีฬาคณะมหาวิทยาลัยสารสนเทศครับ
นะครับ นี่ก็น้องโจ๊กเกอร์กับน้องปังปอนนะครับ ก็จะมาดวล1-1ให้เราดูกันนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง Let's go.
โดยกฎกติกานะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ คือต่างฝ่ายผลัดกันรุกและรับนะครับ คนละ 3 ลูกนะครับ ใครยิงได้มากกว่ากันใน 3 ลูกนี้ก็ถือว่าชนะไปเลยนะครับ
Fight!
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
โจ๊กในวันนี้ ไปรับนิโก้มา จากนั้นแตะแล้วจะล็อก โอ้โหใกล้กันเลยแต่ว่าโอ้โห นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรกะเกิดสุดไง แต่สุดท้ายครับ เสมอกันไปคนละแต้มครับทุกคน เจ้าปอนกับเจ้าโจ๊กยิงชนเสาไปคนละลูกก็เสมอกันไปคนละแต้มครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปให้สองคนนี้อธิบายตอนเล่นดูครับว่าจะเป็นยังไงครับพร้อมดูไฮไลท์ครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนก็จบกันไปครับสำหรับการดวล1-1ระหว่างนักฟุตซอลนักฟุตบอลครับ ผลก็คือเสมอ1-1แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้2คนนี้นะครับมาอธิบายนะครับ เทคนิคการเล่นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวลองที่น้องโจ๊กก่อนเลยนะครับ ว่าจะมีเทคนิคอะไรมาแนะนำพวกเรานะครับ
เทคนิคของผมก็จะเป็นพยายามมอง เท้าคู่ต่อสู้ครับ แล้วก็มองบอลด้วยครับ ถ้าคู่ต่อสู้ทิ้งน้ำหนักตัวไปทางไหนก็เราก็ไปอีกทางครับ เพื่อให้เขาแบบตามเราไม่ทัน
จังหวะที่โยกเปลี่ยนทิศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แน่นอนครับ แล้วของปอนล่ะครับ
ของผมก็คือจะเป็นการทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าขวาเวลาโยกครับ ก็เวลาทิ้งน้ำหนักคู่ต่อสู้จะเทน้ำหนักมาทางขวาเหมือนเราแล้วเราก็แตะไปด้านหน้าแล้วก็ทำประตูครับ
นะครับ และนี่นะครับก็คือฟุตบอล challenge 1-1 นะครับ ระหว่างนักฟุตซอลกับนักฟุตบอลนะครับ EP แรกนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ รับรองว่าเดือดกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ รอดูกันใน TanJoma นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ